สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอมชาแนลนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีภารกิจนะคะ มากับ ป้าไทยบ้านแล้วก็ย่าชีนะคะ งั้นก็ไปหาที่จอดรถนะคะ ย่าอาชิกับคุณป้าไทยบ้านก็กำลังเลือกผลไม้นะคะ แล้วก็มีซื้อของอีกนะคะทุกคน วันนี้ซื้อของเยอะนะคะ ย่า
รถจอดไว้สิเลย
ข้างท้ายตลาด เดี๋ยวให้ย่าอาชินะคะ เลือกผลไม้นะทุกคน
ถุงเล็กถุงใหญ่เจ้าเด้ เอาถุงใหญ่มาอีแน่ คือเริ่มมันน้อยนะ นี่มันน้อย เราจะเอาสับปะรด
สับปะรดเหรอคะย่า ก็เลือกสับปะรดต่อนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ ไปเลือกผลไม้ต่อ ขอประทานอภัยนะคะทุกคน
เอาลูกละ7หรือเอาลูกละ10 บาท ไม่จ่ายได้เอาลูกละ10 บาท เดี๋ยวไม่มี เดี๋ยวก่อนได้
ได้แล้ว ช่วยกันเลือกยา ช่วยกันเลือกหน่อย เพราะเราเป็นของไหว้อยากได้สดๆ อันนี้มัน ใหญ่ ถ้าเป็นไม่ชอบไม่ดีเลยนะ คือมัน
รออยู่
มันไม่แข็งแต่มันมีกันหมด ไม่ได้
ยาชีก็กำลังคัดเลือกนะคะแอปเปิลนะคะ เพราะผลไม้ที่เราซื้อแต่ละรอบเราต้องคัดก่อนนะคะทุกคน
ได้
เอาเงาะเนาะ
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ผลไม้มา5อย่างแล้วนะคะ5อย่างแล้ว
เอาถุงใหญ่มา
อยากจะเอาเงาะ
ไปบ้าน ไปไหนแล้ว เลือกงอกเลือกงอก
เลือกเงาะเงาะ
เลือกงอกเลือกเงาะ
เงาะเงาะไม่ใช่งอก
เลือกเงาะ
ยากกระได
ยากกระไดบอกไปทั่วที่แล้ว
<laughs>
เอาโลกเหรอคะ
สองสาวช่วยกันเลือกนะคะ
เยอะเลย
ได้กี่อย่างแล้ววะทีนี้
ห้าค่ะ
ห้า ก็ได้
หกเงาะ
เงาะเนาะ
ใช่ นี่นะคะก็เป็น ร้านผลไม้นะที่อำเภอวานรนะคะร้านประจำที่เรามาเลือกนะคะ
สับปะรดอันนี้ก็ใช่ จะสับปะรดที่โน่ เอาไปอันไปดูอันนี้มาไปเบิ่งมาอันนี้ก่อน
ย่าไปดูมะม่วงนะคะทุกคน เทศบาล ตำบล อำเภอหรือเปล่า เทศบาลตำบลวานร เดี๋ยวเรารอย่าชิ เลือกมะม่วงนะคะ ทุเรียนทุกคน โอ้ กล้วย